สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงทางมายังช่องของรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยนะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะมาแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งนะที่ต้องบอกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยครับ เป็นรถรุ่นไหนนะครับลักษณะงานที่นำไปใช้เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับแล้วด้านท้ายเนี่ยครับที่มีการลากเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเริ่มที่หัวรถก่อนเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับหัวรถเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว ISUZU FXZ360 นะครับ Deca นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น 10 ล้อ 2 เพลานะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส 6UZ นะครับ 6 สูบแถวเรียงระบบ Common Rail Direct Injection นะครับพร้อมเจ้าตัว เทอร์โบแบบ VGS Turbo นะครับจับคู่กับเกียร์ ZF นะครับเกียร์ ZF ตัวนี้เนี่ยเป็น 9 เกียร์เดินหน้านะครับพร้อมเกียร์คลานนะครับแล้วก็เกียร์ประหยัดน้ำมันที่เกียร์สุดท้ายด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวสเปคของลูกกระบะนะครับลูกกระบะเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นสเปคลูกครึ่งนะครับความยาวของเจ้าตัวแม่นะครับจะอยู่ที่6เมตร20นะครับตัวลูกเนี่ยจะอยู่ที่6เมตร80นะครับความสูงอยู่ที่เมตร70นะครับเมตร70โดยประมาณนะครับเท่ากันทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกเลยนะครับตัวลูกเนี่ยเป็นลูก3เพลานะครับซึ่งพิกัดในการบรรทุกนะครับถ้าเป็นแม่ลูกเลยนะครับถ้าเป็นแม่ลูกชุดนี้เนี่ยถ้าตามกฎหมายกำหนดนะจะอยู่ที่ 50.5 ตันนะครับสเปคนี้เนี่ยจะเป็นสเปคที่นำไปวิ่งพืชไร่นะครับถามว่าทำไมถึงบอกว่านำไปวิ่งพืชไร่นะครับพืชไร่เนี่ยต้องคอกสูงกว่านี้ไม่ใช่เหรอคือแบบนี้นะครับให้สังเกตที่จุดนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว ทั้งแม่และลูกเลยนะครับจะมีการเจ้าตัวใส่เจ้าตัวล็อกดัมเข้าไปนะครับล็อกดัมเนี่ยจะมีประโยชน์ในกรณีที่เรานำรถเนี่ยไปต่อคอกนะครับต่อคอกขึ้นด้านบนนะครับเพื่อที่จะไปวิ่งอ้อยท่อนนะครับซึ่งในพื้นที่ของโคราชเนี่ยการวิ่งอ้อยท่อนเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับซึ่งเจ้าตัวล็อกดัมเนี่ยครับให้นึกภาพตามนะว่ากรณีที่เรานำรถ นำอ้อยของเราเนี่ยครับไปขายตามโรงน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่นะครับในจังหวะที่เราต้องทำการเทเจ้าตัวสินค้าหรือว่าอ้อยที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างเนี่ยครับเขาจะไม่ให้ใช้เจ้าตัวดัมที่ติดรถนะครับ ดัมที่เขาจะให้ใช้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า stand นะครับขึ้น เราขับรถขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำการ ยกดัมข้างบนนั้นนะครับซึ่งจะไม่ใช่เป็นดัมของรถนะซึ่งถ้าในกรณีที่เราไม่มีเจ้าตัวล็อกดัมใช่ไหมครับโอกาสที่รถของเราเนี่ย ตัวดัมเนี่ยจะถูกกระชากแล้วรถล้มเนี่ยมีโอกาสที่สูงมากนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะ เป็น safety นะครับซึ่งบางครั้งบางอู่ไม่มีมาให้นะครับตรงนี้เนี่ยทางลูกค้าเนี่ยต้องมีการคุยนะครับต้องมีการพูดคุยกับทางเซลล์ เป็นพิเศษนะครับว่าเอ้ยจุดนี้เนี่ยขอได้ไหมนะครับเพื่อที่จะ safety ในการใช้รถของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ขวัญชัยลืมพูดไปนะตัวนี้เนี่ยเป็นคอกเกษตรเนาะกระบะอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าในวงการเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระบะโรนะครับกระบะโรเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับกระบะโรหรือกระบะอลูมิเนียมเนี่ยคือตรงนี้นะครับ คือเจ้าตัวแผงข้างนั่นเองนะครับแผงข้างแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแผงข้างอลูมิเนียมนะครับเป็นสเปคเสานอกนะครับเสานอกคืออะไรคือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเสาตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับเขาจะเรียกว่าเสานอกซึ่งสเปคเสาในเนี่ยมันจะเป็นเสาที่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับซึ่งความสวยงามของทั้งสองอย่างเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชื่นชอบส่วนตัวของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับสวยน่าใช้ไหมนะครับสำหรับเจ้าตัว FXZ360 ขาวขาว clean clean สเปคนี้นะครับช่องของรถบรรทุกออนไลน์ by ขวัญชัยเนาะก็ขอเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะเป็นช่องทางตัวเลือกอีกช่องทางหนึ่งนะครับให้กับคนที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับแล้วไม่รู้ว่าจะไปติดต่อที่ไหนไม่รู้ว่าจะไปปรึกษากับใครในเรื่องของการซื้อรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับก็ลองติดต่อขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ 087-957-4721 นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ